ดีจ้า โอ้ยดังไฟก่อนพี่น้อง ดังไฟ ต้มหน่อไม้เด้อมันบอกแล้วฟังกัน โอ้ไงปุ๊บก็สิเอา ดังไฟตัว บอกแล้วก็ต้มไว้ โอ้ ล่มแต่บัดนี้ ใส่ทึ่งทานทึ่งอันนั้นละสมกันทึ่งฟืน อุ้มพัด ติดบ่น้อบัดนี้ดังไฟก็ได้ ลมพัดไปแบบว่า ไม่ ไม่ไวไฟกัน อย่างในรถเก่าเหรอพี่น้อง เอ้าเอ้าเอ้า อย่าหมอดเด้อ อย่าหมอดเด้อดอกนี่ หาเศษฟืนหน่อยๆมาใส่มันยังติดไว้ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ ของ คนบ้านนอกบ้านนา ชาวอีสานบ้านนาเฮาพี่น้องเอ้ย มาดำกำเขียดบ่ <laughs> หลังสู่ฟ้าหน้า สู่ดินคือเพิ่นว่าบ่ คือเพิ่นพาว่าเนาะ ผู้เฒ่าโบราณพาเว้า เขียนเด้อเนี่ย ทานใส่ น้ำ ทานใส่จักหน่อย มันบ่หมด ใส่ หาหมอก่อนบ่ได้พี่น้อง เอาหน่อไม้มาล้าง ตัว หาหมอต้มหน่อไม้ก่อน น้ำกินหรือต้ม น้ำกินก็ ส่วนเจ้าก็เป็นตะติดบ่ ติดอยู่ดอกเนาะ น้ำใหม่มาล้างข้าวขึ้นไว้ก็ ละเมื่อละวันมา น้ำไหลบ่เนี่ย น้ำไหลบ่น้ำไหลบ่ นั่งนกเลย เป็น ขวนนี่ อย่างนี้ใหม่ แม่บอกไป นอกเถียงขึ้นมาแดดครับเป็นระบาด โอ้ ต้มหน่อไม้ ไว้ก่อนพี่น้อง ต้มให้มันจืดถ้าบ่ต้มมันก็ขม คือผักขี้เหล็กนั่นล่ะโอ้ยจะมาขวนแต่เนาะบัดนี้โอ้ย นี่ต้องไปลิ้นเอา ต้มไฟ นะ ต้มไว้นี่แหละพี่น้อง ต้มหน่อไม้จ้ะพี่น้อง ฝาปิดไว้เลย อย่าขวนเด้อติล่ะ นะ โอ้เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ต้มไว้เดือดๆไปนี่ เดือดๆแห้งๆจักสักพักหนึ่งยังมาซีมเบิ่งว่ามันจืดบ่จืดก็พอเท่านั้นพี่น้อง ส่ำนี้ก็นะจ้าพี่น้องสวัสดีค่ะ